สวัสดีนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาต่อข้อสอบ โอเน็ต กันต่อเลยเนาะนะของปีล่าสุดนะครับนะเมื่อสอบวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ หกห้า นะคราวที่แล้วครูเฉลยข้อหนึ่งข้อสองไปแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาดูข้อที่สามกับข้อที่สี่กัน ข้อที่สามเนี่ยโจทย์บอกว่าเชือกสามเส้นเนี่ยมีความยาวดังนี้นะสีแดงเจ็ดส่วนสามเมตร เอ่อสีขาวเศษสิบเอ็ดส่วนสิบสองแล้วก็สีดำเศษสองเศษหนึ่งส่วนหกเนาะอันนี้ทำเป็นจำนวนคะอยู่แล้วข้อที่สีดำเนี่ย คราวนี้เทคนิคง่ายๆนะครับนะให้เราทำเป็นจำนวนคะก่อนนะทุกอันเลยถ้าทำได้ สีแดงเนี่ยถ้าทำเป็นจำนวนคะเนี่ยก็เป็นสาม หนึ่ง สาม สาม สอง หกใช่ไหมก็เป็นสองเศษหนึ่งส่วนสาม ส่วนตรงนี้นะส่วนตรงนี้ไม่ใช่จำนวนคะนะก็เป็นเศษน้อยกว่าส่วนอยู่แล้วอันนี้ก็สองเศษหนึ่งส่วนหก อ่าคราวนี้โจทย์บอกว่าข้อใดต่อไปนี้เรียงลำดับเชือกที่ยาวน้อยที่สุดนะไปหาเชือกที่ยาวมากที่สุดได้ถูกต้องนะ เชือกที่คราวนี้เราก็มานั่งดูเชือกที่ยาวน้อยที่สุดเนี่ยก็คือสั้นที่สุดเนี่ยนะ ก็คือเป็นเชือกสีอะไรลูกนะเชือกสีขาวเพราะว่าไอเนี้ยเศษน้อยกว่าส่วนเพราะฉะนั้นตรงนี้ขาวมาก่อนเลย ขาวมาก่อนนะ ส่วนต่อมาระหว่างสีแดงกับสีดำทำไง <coughs> คืออย่างนี้ถ้าสองเศษหนึ่งส่วนสามเนี่ยเดี๋ยวกูสอนอะไรนิดนึงถ้าสองเศษหนึ่งส่วนสามเนี่ยความหมายมันคือนะสองบวกกับหนึ่งส่วนสามก็คือจำนวนเต็มบวกกับเศษส่วนนะ ถ้าเกิดสองเศษหนึ่งส่วนหกทำอะไรกันก็คือสองบวกกับหนึ่งส่วนหก เพราะฉะนั้นไอ้ตรงเลขจำนวนเต็มข้างหน้าเนี่ยมันเท่ากันแล้วเราก็แค่เอาหนึ่งส่วนสามกับหนึ่งส่วนหกมาเทียบกันนะเวลาเทียบกันเราก็ทำเป็นคูณไขว้หนึ่งส่วนสามกับหนึ่งส่วนหกนะ คูณไขว้ก็คือว่าทำไมลูกนะก็อันนี้คูณทะแยงขึ้นไปฝั่งนี้คูณทะแยงขึ้นไปหกคูณกับหนึ่งตรงนี้นะเท่ากับหก สามคูณกับหนึ่งเท่ากับสามก็แสดงว่าหนึ่งส่วนสามเนี่ยไอ้ตรงเลขหกนี่เลขสามนะมากกว่า หนึ่งส่วนหกอ่าซึ่งหนึ่งส่วนสามเนี่ยมันเป็นของสีแดง มาดูกันนะครับถ้างั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราต้องตอบข้อไหนนะเพราะนั้นเชือกที่สั้นที่สุดเนี่ยก็คือสีอะไรลูกสีขาวนะเพราะมันคือสิบเอ็ดส่วนสองนะก็มีอยู่ข้อหนึ่งกับข้อสองเนาะ เรียงต่อมาเนี่ยเชือกที่ยาวนะยาวมากกว่าสีขาวเนี่ยลำดับที่สองเนี่ยคือคือข้ออะไรลูกก็คือสีดำเพราะสีดำมันคือหนึ่งส่วนหกใช่ไหมแล้วก็ต่อด้วยสีแดงเพราะสีแดงคือหนึ่งส่วนสามตรงตรงตรงเอ่อข้างหน้าจำนวนคะเนี่ยมันเท่ากันแล้วก็ไปดูตรงเศษส่วนข้างหลังเนาะก็คือสีแดงซึ่งมันหนึ่งส่วนสามมากกว่าหนึ่งส่วนหกข้อนี้ตอบข้อที่หนึ่งครับนะข้อนี้ตอบข้อที่หนึ่งอ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้อต่อไปกันนะครับข้อที่สี่นะข้อที่สี่ข้อข้อที่สี่นี้ก็น่าสนใจนะครับนะเพราะว่ามันเป็นไอเดียในการสอบเข้ามหนึ่งได้เลย นะในไม่ใช่แค่เอ่อโอเน็ตอย่างเดียวเนาะ คราวนี้เนี่ย ปุ้มลงทุนซื้อเสื้อมาจำนวนหนึ่งร้อยตัวราคาตัวละห้าสิบบาทนะ อัตราส่วนของราคาทุนต่อราคาขายเป็นยี่สิบต่อยี่สิบเจ็ดถ้าขายเสื้อทั้งหมดแล้วปุ้มขายเสื้อได้กำไรร้อยละเท่าไหร่ ตัวเนี้ยนะบางคนก็คิดเป็นว่าต้องคิดออกมาว่าเป็นเงินเท่าไหร่ถูกต้องไหม แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาให้อัตราส่วนทุนต่อขายมาแล้วเพราะฉะนั้นเราทำอย่างนี้ได้เลยนะเดี๋ยวครูสอนเทคนิคไปเลยนะครับให้เขียนทุนต่อขายต่อกำไรอย่างนี้เลย ทุนต่อขายต่อกำไรอย่างนี้เลยอ้าวครูเขาไม่ให้กำไรมาแล้วเราจะคิดยังไง ก็เอาไอ้ตรงเนี้ยมาคิดก็คือเขาให้ทุนมายี่สิบ ขายไป ยี่สิบเจ็ดเพราะฉะนั้นกำไรเป็นเท่าไหร่ก็เอาไอ้ยี่สิบเจ็ดเนี่ยคือคือถ้าคิดสัดส่วนตามนี้นะก็เอายี่สิบเจ็ดเนี่ยไปลบกับยี่สิบ ได้เลยซึ่งจะเท่ากับเจ็ดนะก็เท่ากับเจ็ดเพราะนั้นกำไรคือเจ็ดพูดง่ายๆก็คือว่าถ้าเรามีทุนอยู่ยี่สิบบาทนะเราจะได้ถ้าซื้อมายี่สิบบาทเราจะได้กำไรเจ็ดบาท อ่าคราวนี้คิดเป็นกำไรขายเสื้อได้กำไรแล้วละเท่าไหร่ก็เราก็ทำเป็นทำไมลูกคิดกำไรเลยนะกำไรนะร้อยละเท่าไหร่ ร้อยละนะร้อยละ ก็เอาอะไรลูกหลักการง่ายก็คือเอากำไร นะต่อด้วยทุนนะต่อด้วยทุนแล้วก็คูณด้วยหนึ่งร้อยทำเป็นร้อยละต้องคูณด้วยหนึ่งร้อยเนาะนะเพราะนั้นกำไรคือเจ็ดทุนคือยี่สิบนะ แล้วก็คูณด้วยหนึ่งร้อย ยี่สิบตัดนี้นะตัดนะสอง ห้าสิบนะเจ็ด ห้า สามสิบห้าเพราะนั้นกำไรร้อยละสามสิบห้าตอบข้อที่สองอ่ากำไรร้อยละสามสิบห้าตอบข้อที่สองนะโอเคครับเดี๋ยวเราไปดู ข้อต่อไปกันนะครับ
The Guru First ครูเฟิร์สเองครับ